ค่ะตอนนี้ก็มีเสียง
ท้ายบั้นปลายท้ายสุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาณ
นะคะ หลวงพ่อนะคะมาแหล่หรือว่ามาเทศนะคะให้
เวลาบัดนี้ ดังอาตมภาพได้รับประทานวิสัชนามา
ญาติโยมได้ฟังนะคะ
ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ คุณยายลงด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำบุญกฐินด้วยกันนะคะที่ วัดพระโกฐนะคะ อำเภอศรีขอรภูมินะคะ งานเริ่มนะคะวัน ประมาณ3 วันมาแล้วนะคะ ค่ะวันนี้วันที่7นะคะก็ งานก็จะเริ่มนะคะ ทอดกฐินนะคะวันที่8นะคะ วันสุดท้ายเลยนะคะตรงกับวันลอยกระทงนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็พาท่านผู้ชมนะคะมาเอาบุญด้วยกันนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะที่รับชมแล้วก็ได้ร่วมบุญนะคะแอดนีก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเลยนะคะทำบุญด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะมางานบุญกฐินหรือไม่ใช่งานบุญกฐินก็ แอดมินีก็ ทำบุญนะคะ
ครับ ก็วันนี้ก็มาร่วม บุญกฐินวันที่ 8กลัวมาไม่ได้ก็เลยเอามาไว้ก่อนถ้ามาได้ก็จะมากลัว
ที่ 8 นะ
หลายที่พร้อมกันหลวงปู่
จะ
ครับหลวงปู่มีอะไรประชาสัมพันธ์บอกญาติโยมที่อยู่
ถ้าใครทราบก็มาร่วมบุญได้วันที่8พฤศจิกายนเนี่ยเวลาก็ทอดไม่เกิน10 โมง เวลา10 โมงก็ทอดพร้อมกันทั้งหมด ที่คณะลูกศิษย์ ที่มาวัดสุนโคกโดน ก็มาร่วมงานบุญกฐิน ที่วัดกัน ถ้าใครมีจุดประสงค์หรือจะเป็นโรงทานโรงอะไรก็ได้ก็จะมีญาติโยมมาช่วยโรงทานอยู่ ก็แจ้งมาหรือไม่แจ้งก็เอามาเลยก็ได้ ในวันงาน
ครับ
ทอดกฐิน
งานก็จะอยู่ที่วันที่8ก่อน
เอาวันที่8วันสุดท้าย
อ๋อเริ่มตั้งแต่
ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เช้าก็จะมีการแห่กฐินแห่อะไร มีแห่มีอะไรอ้อมหลักธรรมจักร ที่หลักธรรม แล้วกฐินนี้ก็จะมีการสร้างศาลาการเรียนหลังใหม่ สร้างศาลา เพราะว่าศาลาหลังเก่ามันเล็กก็เลือกทิ้งมันก็เป็นไม้ มอดอะไรมันกินหมด ที่คณะลูกศิษย์เราเลยจัดขึ้นเป็นบุญกฐิน กัน
ทำอะไร
ว่านจักรจันทร์การค้าขายเมตตามหานิยม
ว่านจัก อ๋อว่านจักรจันทร์
ถ้าได้มีโชคถ้าคนชอบเสี่ยงโชคในอธิษฐาน ถ้าได้ยินเสียงร้องก็นั่นแหละแสดงว่าเราจะมีโชคใหญ่ เกี่ยวกับเมตตามหานิยมการค้าขายดี คนเอาไปนะก็ คน ติดเนื้อติดตัวหรืออะไรคนค้าขายก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเยอะอยู่
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดมานานแล้ว
เกิดมานานแล้วหลวงปู่
นะ
สวยมาก ติดในรถ
นั่นแหละว่าปลอดภัยถ้าเราว่าเขาร้องแสดงว่า ก็จะมีเหตุให้เราสังเกตตัวถ้าติดรถก็ไปไหนก็จะมีการ ถ้าเสียงร้องก็มีเสียงเตือนภัยอะไรรู้ล่วงหน้าอะไรสังเกตว่าจะมีปัญหามีเหตุ
อ๋อเป็นจักรจันทร์ร้อง
ใช่ถ้าเราเดินทางไกลอะไรเนี่ยถ้าไม่มีก็ปกติ มหาปุราปุริปุริติสาคารังเอวะเมวติโตเตนะเปทานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหาขิปเมวะสมิตโตสัพเพปริโตสังกัปปาจันโทปนารโสยถาปนิโชติรโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันรายโยสุขีติกายุโกภวะยาปิวาตนาสิริสนิจังวุธาปจายโนทัตตารโอธัมมาวาทันติอายุมโนสุขังพะลัง นี่เป็นว่านจักรจันทร์
คุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ต่อเลยนะดังนั้นญาติพี่น้องเราก็เดี๋ยวนั่งพักผ่อนนิดหนึ่ง
ค่ะสายบุญ FC นะคะช่อง YouTube
นะให้เราเตรียม
มณี channel นะคะก็
ดื่มน้ำดื่มท่านะถ้ากลับบ้านแล้วเดี๋ยว
ร่วมทำบุญนะคะที่ วัดพระโกฏนะคะจำนวน
แยกย้ายกัน นะอาจจะยากอีกดังนั้นก็จะเอาช่วงนี้เลย
500บาทนะคะแล้วก็วัด
ดังนั้น
ป่า01นะคะก็จำนวนเงินก็500 บาทเหมือนกันนะคะ
ก็ เราทำ พิธีกรรมทางด้านศา
ค่ะบุญกุศลนะคะที่
สนาให้แล้วเสร็จ
ทำในครั้งนี้นะคะก็ขอให้
ก่อน นะเดี๋ยวเราก็ค่อย
FC แฟนช่องของช่องมณี channel นะคะจงมี
เพราะว่าตอนกลาง
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะร่ำรวย
คืนก็มีการละเล่นคือหมอลำ รำวงย้อนยุคตอนนี้ก็ได้
เงินทองมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ตั้งเวที
ทำมาค้าขาย
แล้วก็
ก็ขอให้
ญาติพี่น้องเรา
สำเร็จนะคะ
นะก็จะได้ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการสมโภชองค์กฐิน
คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ
ในช่วงเย็นของวันนี้ก็เป็นคืนที่
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
3 นะ กฐินของพวกเรา
ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
นะมีโดยท่านเจ้าภาพอุปถัมภ์
ได้ร่วมบุญด้วยกันนะคะ
นะจ่าสิบเอกเกรียงกชาพล
ไม่ว่าจะเป็น
ศรีน้ำย้อย
งานบุญกฐินหรือว่าไม่ใช่
ว่าที่ร้อยตรีอำไพกาลวิโก
งานบุญกฐินก็แล้วแต่นะคะ
และครอบครัวญาติมิตร
แอดมินีก็
แล้วก็พวกเราชาวชุมชนบ้านพระโกศนะ
จะทำบุญเงินนะคะที่
ได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ท่านผู้ชมนะคะที่ได้บูชาเหรียญไปนะคะร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ
นะจน เป็นองค์กฐินขึ้นมาที่เราเห็น
ก็บางครั้งก็จะไปซื้อธูปเทียนบ้างนะคะ
เป็นกฐินอุทิศนะที่บางครั้งเราจะเห็นว่า
เพราะว่าทุกที่ทุกวัดนะคะเวลาแอดมินีไปบางครั้งก็
มีรูปภาพของผู้วายชนนะที่
ไม่ได้ถ่ายลง YouTube นะคะก็ทำบุญไปเลยนะคะ
ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือนะก็อาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเป็นปีแรกนะโดยการ
ทำบุญก็ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องออกหน้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ
แนะนำของ คุณจ่า
นะคะเครื่องกฐินนะคะท่านผู้ชมโอ้มีเยอะแยะมากมายนะคะ
เอาญาติพี่น้องเราเดี๋ยวลงไป
เครื่องกฐิน
แห่ ที่ เราก็เยอะนะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะแห่กองกฐินนะคะ
มาญาติพี่น้องเรา นะร่วมแห่
กองกฐินมาไม่พร้อมกันนะคะก็ต้องแห่นะคะใครมาก่อนก็แห่ก่อนนะคะใครมาหลังก็แห่หลังนะคะ
กฐิน มีผ้าไตรก็อุ้มด้วยเด้อลงอุ้มด้วยนะสักชุดสองชุดว่าไป
ไปดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รุ่งเรืองนะคะถวายวัดบริษัทรุ่งเรืองหรืออะไรนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาถวายเครื่องเสียงนะคะให้กับ วัดนะคะ วัดพระโกศ